พี่เล็กเอาเฉาก๊วยปะ ไม่เอาพี่จะไปซื้อไอ้
ครับ โหล ครับแม่ ครับ ยังไม่ไปแม่ยังไม่ไป
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่กลับเลย หมายถึงว่าจำแม่วันจันทร์ก็วันลาออก คือไม่วันจันทร์ก็วันจันทร์คือวันพุธนี่แหละให้นางบอกไม่ต้องถามนางอีกที ครับ ก็อยู่กับหลานเนี่ยแต่ไม่เจอที่
เหมือนออกกำลังกายแหละตื่นมาก่อนเนี้ย ผิงไฟ
กี่โมงแล้วเนี่ย
6 โมงเช้าถ้าไม่มีลูกค้ารอที6 โมงเช้าบ่าย 3 ค่ะเจ๊
ได้ได้ครับ
อ๋อบ่าย 3ก็ปิดแล้วเหรอ
ถ้าไม่ต้อง
ค่ะแถวนี้ลงเช้านะคะ แต่ก็เลยทุกวันตอนเนี้ยตั้งแต่ลูกค้าลงให้เลยทุกวันจนคิวหมด
ก็ถ้า หลานเก๋ผมจะบอก
ค่ะ
บางทีก็4 โมงครึ่ง3
ดีค่ะ
โมงครึ่ง
ดีขายดี
ค่ะ ว่าจะไปเยี่ยมแม่อยู่
อ๋อ
ช่วงกินเจนี่แหละ
ขายทุกวันขายทุกวันใช่ไหมคะ
ขายทุกวันค่ะยังไม่ได้กลับไปเยี่ยมแม่3 ปีแล้ว มีแต่คุยแล้วก็ดูโทรศัพท์เอา
อืม
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมเขาหน่อยนึง
ดีแล้วค่ะ
105 ปีแล้วไง
ค่ะขอให้แข็งแรงนะคะ
จ้าจ้าเช่นกันค่ะ
ไม่ติดต่อ
ป้าเคยขาย